สั้นๆเขาบรรจุ
นี่น้ำน้ำไอ้
สั้น
อยู่นี่ครับหลวงตาอยู่ไหนนี่ครับหลวงตา
ายนี่เด้หลวงตา นี่น้ำไอ้ายนี่แม่นบ่
เฮาบรรจุนี่ติ
แมน ผม
แม่นผม
โอ้เฮาเทเต็มขึ้นมาหั่น
แม่นแม่นผมพวกพวกนี้ใส่น้ำก็ได้อยู่ครับผมพวกนี้สิก็ใส่ได้อยู่ผม
เอาเทเต็มขึ้นมาหัน
บ่อันนี้ก่อขึ้นใหม่ตินี่
ชุ่มหน่อย
ครับผมกว้าขึ้นไหม
เออยังว่าเบิ่งนี่
กว้าขึ้นอีก มันต้องกว้าขึ้นทุกสั้น
ก็กันกันปูน
แม่นการปูนเขามาการปูนสไลด์เขามา
จังรถเตียงปูน
บ่คานนี่แหม
แม่น
คานนี่มันเทหรือปั้นเอานี่
ค้านนี่บ่ครับ
เออ
ค้านนี่อันปั้นเอาครับผมเอาปูนโอบใส่เลยครับ
เนี่ย มันคือสิแข็ง
ๆตัวนี้ป่ะ
ใส่
ครับ
มีมีแต่เท่เท่ตะตอมันติ
ครับเทต่อเทต่อตัวนี้ตัวนี้เอาปูนโบกใส่เลยนะครับ
อ๋อนั่นเทศ
ผม
อืม
อันนี้ปั้นเอาดินี่
เอาปูนโบก ครับปูนปั้นเอาเลย
ปั้นบ่เทพันขีดดิ
คำเอาไปเท่กัน
ครับ
ป้าแม่บ้านนี่ยก
มายกไว้เพิ่นอันแรกก่อน
เอาอันใดก่อนผมหลวงตา
เอาอันองค์
หลวมบ่นี่เอาลงหลวมบ่นี่
เอาองค์ใหญ่
หลวงตา
ได้ได้ได้ผม
ได้
สวด
องค์ใหญ่องค์ใหญ่องค์ใหญ่
เอามา
สวดเสียนตัวไหนไปวะท่าน
ครับอัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
อู้เตะเตะเตะออกมาไม่เตะ
บ่บ่เอาพระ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 
เอาผ้าอาบน้ำ
นั่นน่ะ
ฮะ
เอาพระ
อ๋อพระพระพระใหญ่ก่อนตัวก่อน
พระใหญ่ก่อน
ว่าเอานี่ละไปลงตั้งซะกัน
เอาเอานั่นลงก้อนหยังพระไงพระถ้า
เอาให้บ่
หายมา
เททึ่ง
เอาเอาให้เอาให้ฉันเอาให้เดี๋ยว
พระถ้าถ้าข้างทึ่งเลย
เอาให้ก่อน เตะเตะเอาให้ก่อนเตะ
เนี่ยเนี่ย
หน่อยให้ใหญ่ครับ
ก็ควงอยู่นี่แหละเนาะนี่
เอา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 ออกก่อนเดี๋ยวเอาให้ใหญ่ก่อนเอาให้สองให้
เอาให้ไงก่อนครับมึงไปยืนเอาให้ไงก่อนหนักนี้พอให้ไป
เจ้าออกไปทางพุ่น
ก็บ่
ให้ไป
เจ้า
มั่นใจเลย
รู้
ออกไปทางพุ่น
เนี่ยยัด
ลบเขา
คนก็ได้
ลบเขาเออให้เพิ่นสู้ไว้ซื่อ
ขึ้นมาครับขึ้นมา
ว่าบ่มีอันนั้นเนาะบ่มีผ้าขาวมามาซ่อน
ถาเข้ามาว่าพยัด
ส้มเออส้มส้มเอาละส้มดัง
โอ้ย อ่ะ
ส้มส้มน้ำเพิ่นให้เพิ่นสู้ซื่อเออส้มดัก
เออเออเออส้มดังเออเออ
จมลงไปเลย
อุ้ยเออ
อ่าสยันโตบัน
แห้งๆครับ สยันโต
ยันตัวเลยผม
เขาได้บ่ล่ะลูก
นินิมนต์
โอ้ไงล่ะเขาบ่ได้จินี่
ได้ได้ได้
แข้งไปแข้งไปแข้งออกจากเหล็กไปเออ
เออดึง
จับจับใส่แกนะจับปาก
แข้งไป
หมอบหมอบลงละหมอบลงซะก่อนหมอบลงตัวเอา
ใส่แกนะ
หมอบลงหมอบลง
หัวลง เออ
เอามาทางพี่บัดนี้
สู้ไปมานี่
มาทางพี่บัดนี้มันติดเหล็ก
เออหนักหนัก
เตะเตะเตะงัดเด็กออกมานะงัดเล็กกลางมานะเตะเออ
เออเออนั่นละนั่นละ
เวียงเวียงเออ
เอ อได้
ไว้มุมหุ่นซะวันบัดนี้
แห้งแห้งแห้งแข็งแข็ง
แข็งแข็ง
อ่าทับเจ้าของทับเจ้าของก็อยืนำกันกับพระหันละ
อ่ะ
เจ้ายับไปทางพุ่นบัดนี้มัน
เออ
เออลงจะไปให้ยืนหันเออ
ขวางเขา
เออโอ้สบายเนี่ยนะ
ครับผมเออพุ่นไปอยู่ทางพุ่นมองคนบ่อยู่พุ่น
เออผู้หนึ่งอยู่พุ่น
อ่าเอายกเอา
เออ นั่น
มันก็กล้าบ่กล้าอันนั่นเนาะเอาเอาลงทางขาเออระวังมือมือมือ
อืมอืมอืม
เออเอาวันไปขาพุ่นวันไปทางขาเออสู้ไว้เอาผู้เดียวละเอาเอาคักๆรถบุญฟังทั้งพี่ก็ได้ละเออฟังทั้งพี่
อืม
อันใดผม
เบิดแล้วอันนี้ไกลแล้วเบิดแล้วนี่ลูก
มันก็เหยียบนะ
เอาให้ไงนี่บ่ผม
อันนี้ละก่อน
ไปบ้างนี่เอาให้ดิให้
เอาให้นี่ก่อนไป
ให้เต็มมา
ชิดๆเข้าไปติดๆเด้อเด้อ
ไหวบ่ล่ะไง
จะตกเด้อเนี่ยมานี่
อือ
เต็มบ่เต็มบ่ให้น่ะ
เบาครับ
บ่บ่ผมตัวนี้อั่นบ่ทันได้เต็ม
บ่เต็ม เอาแต่ซุ่มนี่เอามาเอาองค์พระมา
เขาได้ปะเขาบ่ได้เอาทั้งมาเข้าตัวก็ได้แล้วล่ะ
เอาไว้ทั้งดากคุณแม่กว้างๆทั้งกว้างกว้างๆอ่าอ่านั่นอ่า
พี่เอาพี่เอาทั้งขาพี่ก็ต้องเขาในดอก มันมันเท้าหน่อยใส่ก็ได้ เออนั่นละนั่นละนั่นละ
เอาซุ่มน้อยๆใส่
มันมีอีก
นี่เอาเอาเอาหลวงพ่อโสธรไว้นี่หันหน้ามันไปทางหน้าพระเออใช่แหละหลวงพ่อสังกระจาย
ซุ่มใหญ่อีกไหหนึ่ง
จังพุ่น
อ่า
เขาเขาซ่องตัวเขาว่าหันว่าท่านแต่ว่า
เอาไว้ทั้งหลังหันหน้าไป
เออ หันหน้าไปทางเก่านี่ละ
หลังละ
ทั้งหน้าพระเออ
หลังเสานี่เด้อ
เออ
มาได้บ่เนาะหลังเสา
ได้
ได้บ่
ได้ทั้งไปแปรไป
เออ มือไปจับทางนั้น
เนี่ยมันเห็นเหล็กอยู่นี่
มือไปจับทางนั้นลูก
ขอยานเหล็กเกิดสนิมขาด
เออ เออ ได้บ้างจานพอดี สวย
เอาล่ะ
ไหว สังกะใจ
คูณคำคูณเอาหลวงพ่อสังกระจายไว้หนาไปไว้หนาเสาเออ หน้าปะอันหลวงพ่อสินราชมา
ติดเสาบางตาข้างหน้าคุณ
ไว้หนาเออบอลเนี่ยเอาหันหลังใส่เสาอันนี้ไหม
พิงพิงเสาอ่ะ
ยิ่งเสา
พิงเสาขาเออพิงเสา
เออเออ
เออเออ
ทุ่มทั้งอันจะเอาไหเล็กไหน้อยใส่อ่าเอามันตั้งรถ.